นะคะ หลังจากเด็กๆทบทวนสระอาไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณครูเยาก็จะนำพาเด็กๆมาผสมคำสระที่สองนะคะ สระที่สองนี้เขาเรียกว่าสระอี เด็กๆพูดตามสิคะ สระอี เก่งมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมคำสระอีกันนะคะ ตัวนี้นะคะเด็กๆคะตัวนี้กอไก่ออกเสียงว่ากอนะคะพูดตามเนาะ ผสมคำนะคะเด็กๆดูนะคะ กออีกีพูดตามค่ะกออีกี เก่งมากเลยนะคะคำที่หนึ่งต่อไปเนาะ ตัวนี้นะคะจอจานออกเสียงว่า จอนะคะผสมกับสระอีเด็กๆอ่านตามครูเยานะคะจออีจี อีกครั้งหนึ่งนะคะจออีจี เก่งมากเลยนะคะต่อไป ต่อเต่าออกเสียงว่าตอนะคะผสมคำตามคุณครูเยาเลยนะคะตออีตี เก่งมากค่ะอีกครั้งหนึ่งตออีตี เก่งมากนะคะต่อไป ตัวนี้นะคะออ่างออกเสียงว่าอนะคะผสมคำนะคะเด็กๆอ่านตามออีอี เก่งมากค่ะออีอี เก่งมากนะคะ ต่อไปตัวนี้ผอผึ้งออกเสียงว่าผอนะคะเด็กๆอ่านตามคุณครูเยาเนาะผออีผี อุ๊ยน่ากลัวนะคะผออีผี โอเคเก่งมากเลยนะคะต่อไป ตัวนี้ สอเสือออกเสียงว่าสอ นะคะผสมคำกับสระอีเด็กๆอ่านตามนะคะสออีสี เก่งมากค่ะสออีสี โอเคนะคะเก่งมากเลยเด็กๆเก่งที่สุดเลยนะคะตั้งใจเรียนทุกคนเลยนะคะตัวนี้ นะคะต่อไปฝอฝาออกเสียงว่าฝอ ถูกต้องนะคะผสมคำกับสระอีนะคะฝออีฝี เก่งมากค่ะฝออีฝี โอเคนะคะคำต่อไป ตัวนี้ค่ะ รอเรือออกเสียงว่ารอนะคะผสมกับสระอีเด็กๆอ่านตามรออีรี รออีรี โอเคเก่งที่สุดเลย ต่อไปค่ะ ตัวนี้ชอช้างออกเสียงว่าชอพูดตามสิคะชอผสมกับสระอีชออีชี เก่งมากค่ะ ชออีชี เก่งมากนะคะ เด็กๆเก่งที่สุดเลย ต่อไปวอแหวนออกเสียงวอ วอนะคะ วอผสมสระอี วออีวี เก่งมากค่ะ วออีวี เก่งมากเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ ทอทหารนะคะ ทอทหารออกเสียงทอ ทอผสมกับสระอี ทออีที เก่งมากนะคะ ทออีที เก่งที่สุดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ ต่อไปตัวนี้ นอหนูออกเสียงนอนะคะ ผสมกับสระอี นออีนี เก่งมากค่ะ นออีนี โอเคนะคะคำต่อไปนะคะ ตัวนี้นะคะสีดำยอยักษ์นะคะ ออกเสียงยอนะคะ ผสมกับสระอีนะคะ ยออียี เก่งมากค่ะ ยออียี เก่งมากเลยนะคะ สุดท้ายนะคะ คอควายออกเสียงคอ คอควายผสมกับสระอี คออีคี เก่งมากเลยนะคะ เด็กๆคิดว่าสระอีเป็นสระเสียงสั้นหรือยาว เสียงสั้นหรือยาวคะ ถูกต้องค่ะ เป็นสระเสียงยาว สระอีเขียนไว้ตรงไหนของพยัญชนะคะลูก เขียนไว้หน้า หลัง บนหรือล่าง ถูกต้องนะคะ เขียนไว้บนนะคะ บนพยัญชนะนะคะ โอเคนะคะ